สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาชมท้องฟ้าสวยๆ นะคะ ยามเย็น พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะทุกคน ด้านนี้คือทิศตะวันตกนะคะ เดี๋ยวครูภัทรก็จะพาทุกคนไปที่นู่นที่เดิมนะคะ ไปชมต้นข้าวนะคะ ตรงนี้เห็นแต่ท้องฟ้านะคะ เราก็มาที่นี่ดีกว่าดีไหม แล้วเราก็มาชมท้องนาเหมือนเดิมนะคะทุกคน ท้องนา ท้องนากับท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยๆ ท้องนา มีแต่ต้นข้าวสีเขียวๆ นะคะทุกคน ก็เราก็มาชมตรงนี้ก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดี FCTP ทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสรสตอรี่ FCTP นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ มาทักทายตอนเย็นๆ ตอนเย็นเหมือนเดิมมันก็ต้องมาใช่ไหม ถ้าไม่มาก็ไม่มีงานส่งพี่ยู มันก็ต้องมาแหละ ว่าจะไม่มาก็ไม่ได้ ก็ต้องมา มาอยู่ตรงนี้แหละ เช้าก็อยู่ที่นี่ เย็นก็อยู่ที่นี่ ดีนะ กลางวันไม่มา ไม่แน่ถ้าวันไหนไม่มีคลิปก็จะมาตอนกลางวันอีกทีหนึ่ง วันหนึ่งครูภัทรก็จะลงประมาณสักสามคลิปเป็นอย่างน้อยนะคะ สามคลิปเป็นอย่างน้อย ถ้ามีคลิปก็ลงเยอะหน่อย ถ้าไม่มีคลิปก็พอแค่สามคลิปนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ามีคลิปก็เยอะหน่อย วันนี้ก็ลงไปแล้วเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็บรรยากาศตอนเย็นๆ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ เหมือนเดิมใช่ไหม เหมือนเดิม เหมือนทุกวัน เหมือนทุกวัน อ้าว หมุนขึ้นหน่อยนึง ยามเย็นๆ บ้านเราดีกว่าห้องแอร์นะ แต่วันนี้อากาศอบอ้าวมากๆ เลย อากาศร้อน ร้อนมากๆ ช่วงนี้ ตอนนี้ไม่มีลมเลย วันนี้ไม่ได้บอกว่าอากาศดีนะ ไม่มีแดด แต่ก็อากาศร้อนมากๆ ฝนตกเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้ตอนกลางคืน แล้วก็มาวันนี้ทั้งวันก็ยังไม่ตกเลย และอากาศอบอ้าวมากๆ ก็น่าจะเดี๋ยวก็น่าจะมีฝน ลมเริ่มมา ให้ลมเริ่มเห็นใบไม้ไหวอยู่ เห็นใบไม้เยอะไหวอยู่ น่าจะมีลมมาบ้างนะคะทุกคน ก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องภัทรสรสตอรี่นะ ภัทรสรสตอรี่เป็น FCTP สายเขียวนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับลุงช่างและป้าสวนผักนะคะ ก็ มาเพื่อเป็นกำลังใจลุงช่างและป้าสวนผัก แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องมนโอมชาแนล ป้าแต๋นชาแนลนะคะ แล้วก็สนับสนุนสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์นะคะ ทุกคน ท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นครีมทีพีสกิน เซรั่ม ครีมกันแดด เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า สบู่ฮันนี่โซฟ ทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้ ทีพีคอลลาเจน คอลลาเจนพลัส วิตซีนะคะ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อไปได้นะคะ เบอร์โทรก็ 0985655266 0632425644 0923924458 ทางไลน์ @TPSkinOfficial นะคะ ทุกคนก็สั่งซื้อเข้าไปได้นะคะ โปรก็ยังมีนะคะ โปรต่างๆ มีเยอะนะคะ แต่ครูพัฒน์ก็จำไม่ได้หรอกว่ามีโปรอะไรบ้าง แต่รู้ว่าโปรแหละ โปรมีนะคะ ของราคาถูกๆ ต้องปิดคลิปด่วนเลย เมื่อกี้เสียงเพลงมาเต็มที่ แต่เสียงเพลงเนี่ย มันเขาเปิดที่บ้านนู้นนะ เขาเปิดเพลง เขาจะประชาสัมพันธ์อะไรก็ไม่รู้บ้านเขา ได้ยินเสียงไหม ทุกคนได้ยินเสียงไหม นั่นแหละเขาประชาสัมพันธ์ เสียงมานะ มันก้องกับภูเขานะ เสียงเพลงเพราะมาก ถ้าไม่ติดนะ จะเปิดให้ จะไม่ปิดเลย จะให้ทุกคนได้ฟังเนาะ ได้ฟังเสียงเพราะมากเลยนะคะ ทุกคน ก็ยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจกับลุงช่างป้าสวนผักนะคะ ทุกคน ก็คลิปนี้ก็มาเม้าท์มอยกันเหมือนเดิมนะคะ เม้าท์มอยทุกเรื่องนะคะ เม้าท์มอย แต่การที่เรามาคุยอยู่คนเดียวนี่ไม่รู้จะเม้าท์มอยเรื่องอะไร มันต้องหาเรื่องมาเม้าท์มอย แต่ถ้าเราไลฟ์สดนี่ เวลาเขาคุยอะไรมาเราก็เม้าท์เรื่อยๆ อย่างที่ครูมนตรีบอก เม้าท์ไปเรื่อยๆ แต่นี่ไม่รู้จะเม้าท์อะไรกับใครนะคะ ก็เม้าท์อยู่คนเดียว เม้าท์เรื่องน้ำท่วม เม้าท์เรื่องทุกอย่าง เม้าท์หมดแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่พูดประเด็นอะไรทั้งสิ้น เราก็จะมาให้ทุกคนได้ฟังเสียงธรรมชาติ นั่นเขาประกาศอายุเท่าไหร่ไม่รู้ ใครเสียชีวิต อ๋อ ใครเสียชีวิตเนี่ย อุ้ย ใครเป็นอะไร ก็ฟังเขาอยู่นะคะ ฟังเขาด้วย ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ FC TP ทั่วโลก ขอบคุณ FC สายกินสายเที่ยวสายธรรมะทุกสายนะคะ ก็ขอบคุณสายเกษตรด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะไม่ว่าอะไรนะ ที่มาทำคลิปเมาะๆ แมะๆ แบบนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านด้วย ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว มัวแต่ฟังเขาอยู่ก็ลืมคำพูดของตัวเองไปละนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงนอนหลับฝันดีนะคะ ตื่นมาตอนเช้าก็ขอให้โชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ มีเงินเต็มถุงเต็มถังนะคะ ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ